ต่อรถไฟที่สถานีรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับทำอย่างไร เมื่อมาถึงสถานีแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชานชาลานะครับเราอาจจะดูในแอปพลิเคชันนะครับ หรือดูในเว็บไซต์มาก่อน เวลาเราเปลี่ยนชานชาลานั้น ก็อย่าเดินข้ามทางรถไฟนะครับ ก็ให้ลงไปข้างล่างนะครับ ลงผ่านช่องอุโมงค์ไปนะครับ แล้วก็ไปตามชานชาลานั้นๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เวลามาต่อรถไฟที่ยุโรปนะครับหรือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ลงอุโมงค์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ดูหมายเลขชานชาลา หมายเลขชานชาลาจะระบุไว้ข้างบนตรงแผ่นสีน้ำเงินนะครับ ก็ของผมไปชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ดูตามเลขไปนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นป้ายบอกชานชาลานะครับ แล้วก็ไปว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ผมไปชานชาลาที่หนึ่งมาด้านซ้ายมือนะครับ เผื่อเวลาให้ดีด้วยนะครับ ไม่ยากนะครับ